วันนี้ตรงกับวันศุกร์ ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการประชุมเพื่อเตรียมการอบรมก่อนสอบนักธรรมชั้นโทและชั้นเอกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปสิ้นสุดวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านใดที่ลงชื่อเข้าสอบนักธรรมชั้นโทและชั้นเอกก็เตรียมตัวไปอบรม ซึ่งการเดินทางของพวกเราก็คงไปค้างกันที่วัดท่ามะขาม แล้วก็ไปร่วมการอบรมที่วัดใต้เหมือนเดิม การอบรมก่อนสอบนั้นก็คือการทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนมาแบบคร่าวๆ ไม่ใช่มาสอนพวกเราเพราะว่าเวลาแค่นั้นอย่างไรเสียก็ไม่พอที่จะสอน สรุปว่าถ้าเราไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย แล้วตั้งใจจะไปเอาตอนอบรมก่อนสอบก็ดูท่าว่าจะยากอยู่สักหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะให้ซักซ้อมทำข้อสอบเก่าๆกัน เพียงแต่ว่านักธรรมชั้นโทกับชั้นเอกนั้น ถ้าเป็นวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม เมื่อเราสอบนักธรรมชั้นโทแล้วสามารถนำกระทู้ไปสอบนักธรรมชั้นเอกในปีต่อไปได้ เพียงแต่ว่าต้องเตรียมพุทธศาสนสุภาษิตเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งบท เพราะว่านักธรรมชั้นโทต้องมีกระทู้รับสองบท นักธรรมชั้นเอกมีกระทู้รับสามบท ซึ่งอย่างที่กระผมอัตภาพเคยกล่าวเอาไว้แล้วก็คือ วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม เป็นการเทศบนหน้ากระดาษ ก็เท่ากับว่าเราต้องซักซ้อมการเทศ หรือว่าซักซ้อมในการเตรียมเนื้อหาเพื่อเทศให้ละเอียดรอบคอบยิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าถ้าเป็นนักธรรมชั้นเอกจะไปยากวิชาในวันที่สองก็คือธรรมวิจารณ์ เนื่องเพราะว่าบางอย่าง เราเองถ้าไม่มีความเข้าใจในการปฏิบัติอธิบายให้ตายก็ไม่รู้ อย่างเช่นวิสุทธิเจ็ด ที่ท่านเปรียบเหมือนกับรถเจ็ดผลัด ที่จะนำเราไปสู่ที่หมายปลายทาง เริ่มตั้งแต่ศีลวิสุทธิความบริสุทธิ์ในศีลเป็นต้นไป จนกระทั่งท้ายที่สุดก็คือ ญาณทัศนวิสุทธิ เนื่องเพราะว่าถ้าเราตั้งใจรักษาศีลทุกสิกขาบทให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ความที่เราตั้งสติระมัดระวัง ก็จะทำให้สมาธิเกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้นก็เท่ากับว่าเราก้าวเข้าสู่ความเป็นจิตตวิสุทธิคือความบริสุทธิ์ของจิตเริ่มมีขึ้น เมื่อความบริสุทธิ์ของจิตเริ่มมีขึ้นกังขาวิตรณวิสุทธิก็จะปรากฏ ก็คือความลังเลสงสัยเกี่ยวกับแนวทางในการปฏิบัติของเรา ว่าจะถูกผิดมีผลไม่มีผลอย่างไร แล้วก็ค่อยๆไล่ไปทีละระดับจนกระทั่งท้ายที่สุดก็คือญาณทัศนวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ของเครื่องรู้ ก็คือรู้เห็นชัดเจนนำตนออกจากกิเลสทั้งปวงได้ ก็แปลว่าเนื้อหาการเรียนของเราถ้ามีการปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วย ถึงจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งได้ ไม่เช่นนั้นแล้วถึงเวลาครูบาอาจารย์พูดไปเราก็จะงงๆว่าตกลงจะไปอย่างไรกันแน่ โดยเฉพาะในส่วนของนักธรรมชั้นโท จะว่าไปแล้วก็คือเป็นหลักสูตรของคู่สวด ของบรรดาท่านทั้งหลายที่เข้าสู่มัชฌิมภูมิคือตั้งแต่พรรษาที่หกขึ้นไป เขาจึงมีกฎเกณฑ์กติกาว่าภายในห้าพรรษาแรกต้องสอบนักธรรมชั้นตรีให้ได้ เพราะว่าหลังห้าพรรษาเราจะได้นิสัยมุตตะกะ ถ้าศึกษามาดีก็มีความพร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับพระใหม่ ซึ่งก็คือความเป็นพระกรรมวาจานุสาวนาจารย์นั่นเอง ส่วนนักธรรมชั้นเอกเป็นภูมิรู้ของบุคคลที่จะเป็นเจ้าอาวาสหรือว่าพระอุปัชฌาย์อาจารย์ เพียงแต่ว่าในระยะหลังความสำคัญของนักธรรมโดนลดลงไปมาก ไปให้ความสำคัญกับบาลีที่เรียนยากกว่า เพราะว่าต้องไปทำความเข้าใจกับระบบไวยากรณ์ที่เราไม่คุ้นเคย ในเมื่อเรียนยากกว่าเขาก็ให้ราคาไว้สูงกว่า อย่างเช่นการเป็นพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะขึ้นไป ก็คือถ้าจะเป็นเจ้าคณะตำบล อย่างน้อยต้องเป็นเจ้าอาวาสมาแล้วสี่ปี ถ้าจะเป็นเจ้าคณะอำเภออย่างน้อยต้องเป็นเจ้าคณะตำบลมาแล้วสี่ปีเหล่านี้เป็นต้น แต่กฎเกณฑ์กติกาจะมีอยู่ข้อหนึ่งว่ายกเว้นเป็นปริญญาเอก ก็คือถ้าสอบบาลีได้ประโยคเจ็ด แปด หรือเก้า สามารถที่จะเสียบเข้าไปในตำแหน่งเจ้าคณะปกครองได้ทุกระดับ แล้วแต่ผู้บังคับบัญชาเขาจะพิจารณา ก็เลยทำให้การศึกษาของเราในตอนแรกเพื่อความเข้าใจชัดเจนในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จุดมุ่งหมายก็เปลี่ยนแปลไปก็คือศึกษาเพื่อที่จะได้ไปเป็นเจ้าคณะปกครอง ในเมื่อมีตำแหน่งในการปกครองมีสมณศักดิ์ ถ้าขาดสติไม่รู้ตัว ก็จะยิ่งแบกกิเลสหนักเข้าไปทุกที แบบเดียวกับที่หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน ท่านมีน้าเป็นเจ้าคุณอยู่วัดใหญ่ในกรุงเทพ หลวงพ่อโหน่งตั้งใจว่าถ้าบวชก็จะพยายามละกิเลสให้ได้ แต่ด้วยความที่ว่าทางบ้านก็ยุให้ไปบวชกับน้าที่เป็นเจ้าคุณ ท่านก็เลยเดินทางเข้ากรุงเทพไปกราบน้า พร้อมกับถามตรงๆว่าน้าบวชมาจนเป็นเจ้าคุณแล้วละกิเลสอะไรได้บ้างครับ คุณน้าบอกว่าแกไปเปิดดูในห้องข้าก็จะรู้เอง พอหลวงพ่อโหน่งเปิดเข้าไปดู ก็ออกมากราบงามสามทีบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมขอกลับไปบวชที่บ้านนอกดีกว่า เนื่องเพราะว่าภายในห้องนั้นมีแต่พวกข้าวของเครื่องใช้สวยๆงามๆ ประเภทโต๊ะหมู่มุกโต๊ะเก้าอี้มุกตะลุ่มมุกเหล่านั้นเป็นต้น พอท่านเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าไม่ใช่เรื่องของบุคคลที่ละกิเลส ดังนั้นถ้าหากว่าบวชกับเจ้าคุณหลวงนาของท่านก็คงจะไม่ได้อะไร ท่านจึงกลับไปบวชที่สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของท่าน แล้วก็ไปศึกษาวิชากรรมฐานกับหลวงปู่เนียมวัดน้อย ที่อำเภอบางปลาม้า ซึ่งสมัยก่อนการเดินทางไม่ได้ง่ายแบบนี้ ถ้าเป็นหน้าน้ำก็ต้องแจวเรือลัดทุ่งไปเป็นวันๆ ถ้าหากว่าเป็นหน้าแล้งก็เดินลัดทุ่งนาเขาไป จนกระทั่งท่านศึกษากรรมฐานได้เชี่ยวชาญทะลุปลุกโปร่ง ถึงขนาดที่หลวงปู่ปานวัดบางนมโคที่เป็นศิษย์น้องคือไปกราบศึกษากับหลวงปู่เนียมทีหลัง หลวงปู่เนียมบอกกับหลวงปู่ปานว่าถ้าแกมีอะไรสงสัยข้องใจให้ไปหาท่านโหน่งที่สองพี่น้อง เขาสามารถแทนข้าได้ เมื่อหลวงปู่ปานได้ยินดังนั้นก็ตั้งใจเดินธุดงค์ไป เพื่อที่จะไปกราบหลวงปู่โหน่งที่วัดคลองมะดัน ด้วยความที่เป็นผู้มีมารยาทไปก็ตั้งใจปักกลดที่ท้ายวัด ขอเวลาเตรียมตัวให้เรียบร้อยดูท่าทีช่องทางก่อนว่าจะเข้าไปกราบพบหลวงปู่โหน่งได้ตอนไหน ปรากฏว่ายังไม่ทันจะปักกลด หลวงปู่โหน่งเปิดหน้าต่างกุฏิออกมาตะโกนบอกว่ามาถึงแล้วก็ขึ้นมาได้เลยยังจะไปปักกลดอะไรกันอีก สมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีใครสามารถบอกได้หรอกว่าพระที่มาด้อมๆมองๆอยู่ท้ายทุ่งนั้นตั้งใจมาทำอะไร ดังนั้นในเรื่องของการเรียนการศึกษาของพวกเราจะลืมจุดหมายปลายทางไม่ได้อย่างเด็ดขาด ประการแรกเลยก็คือศึกษาเล่าเรียนเพื่อเอาความรู้นั้นมาขัดเกลากายวาจาใจของเราให้ดีที่สุด ประการที่สองก็คือนำเอาความรู้นั้นไปเผยแผ่ต่อให้กับผู้ที่สนใจ หรือไม่ก็เอาไว้สั่งสอนญาติโยมที่มาขอความรู้ ไม่ใช่เรียนเพื่อยศไม่ใช่เรียนเพื่อตำแหน่ง แต่ท่านทั้งหลายก็จะเห็น ว่าในระยะหลังนั้น จุดมุ่งหมายในการเรียนของพวกเราผิดเพี้ยนไปมาก เนื่องเพราะว่าข้างบน บางทีก็เป็นตัวทำให้เกิดความเพี้ยนไป อย่างเช่นว่าสำนักนี้มีพระสอบบาลีได้ยี่สิบรูป สามารถขอเจ้าคุณชั้นสามัญได้เหล่านี้เป็นต้น ก็ยิ่งกลายเป็นซ้ำเติมให้ออกนอกลู่นอกทางไปไกลยิ่งขึ้น จึงอยากจะย้ำเตือนทุกท่านว่าการเรียนของเรานั้น เรียนเพื่อรู้ รู้แล้วนำมาปฏิบัติให้เกิดผล เกิดผลแล้วจะได้บอกกล่าวผู้อื่นต่อไปได้ถูกต้องแม่นยำ เนื่องเพราะว่าบางทีตำราก็ไม่สามารถอธิบายได้ละเอียดเท่ากับการปฏิบัติด้วยตนเอง สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้